เป็นทางซ้ายเอ็ดโมงมาตรงนี้เอายังไงสลันสลันเอายังไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยสลัน มึงเล่นอะไร
พอเริ่มต้นครึ่งหลังเสร็จปั๊บทุกอย่างที่เชลซีคุยกันมา 15 นาทีที่ทูโคและทุกคนพยายามจะปั๊มเฮ้ยเราได้เว้ยเราต้องสู้นู่นนี่ เราต้องทำให้ได้กลับมาได้แน่นอน อย่าไปกลัว ทุกอย่างที่มึงคุยมา 15 นาทีจบไปหมดเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าเมนดี้ปืดนะครับเมนดี้ได้บอลอันนี้พลาดเหี้ยจริงๆอันนี้ ได้บอลมาเสร็จปั๊บออกมาเป็น sweeper keeper เอาไงดีอะเฮ้ยเขาเข้ามาบีบเราแล้วไอ้เหี้ยงั้นเดี๋ยวกูจ่ายให้กับลูดิเกอร์แล้วกันไอ้เหี้ยจ่ายซะโอ้ย จ่ายเปิดแตกนิดเดียวโอ้ยเหี้ยทำไงลูดิเกอร์ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงโยนขี้ให้กูแล้วเอาไงดีอะไอ้สัตว์แม่งมาเตะอัดแม่งหน่อยแล้วกันไอ้เหี้ยเตะอัดไม่ดีอีกก็เสร็จปั๊บเบนเซม่าแม่งใช้จังหวะที่ปั๊มบอลดีมากนะกองหน้าระดับเนี้ยปั๊มบอลดีๆเนี่ยผมว่าเบนเซม่าอยู่ top ๆเลยนะแล้วมันชอบไปแบบไปแย่งเขาได้หลายรอบเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ยเจ้าเล่ห์มากเว้ยไว้ใจมันไม่ได้นะอย่าไปเลี้ยงใกล้ๆมันนะครับถามคาริอุสได้นะครับ